สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูเป็ดและครูอ้อยนะคะ จะมาสาธิตการสอนนะคะ วิชาอาหารให้กับนักเรียนนะคะ อาหารที่จะสอนวันนี้นะคะ เป็นการลวกนะคะ การลวกที่เราจะลวกผักที่เราจะลวกวันนี้นะคะ นักเรียนคือบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีแครอทนะคะแครอทแล้วก็ มันฝรั่งนะคะ ที่ครูเลือกผักพวกนี้ มาลวก เพราะว่าเราสามารถที่จะนำไปจัดจานและทานคู่กับ ไก่อบซอสได้ดี ลดความเลี่ยนของไก่อบซอสได้นะคะ เวลานักเรียนเลือกผักมาลวกนะคะ เลือกที่ ผักที่มีลักษณะสดนะคะ ใหม่ นะคะ แล้วก็ไม่มีแมลงกัดกินมากมายนะคะ
คือเราหั่นเป็น
บรอกโคลีเราเลือก ซี่เล็กๆ หรือว่าเป็นก้านเล็กๆก่อนนะคะ แล้วเอาไปล้างเพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกออกก่อนสำหรับแครอทแล้วก็มันฝรั่ง เรานำไปล้างก่อนนะคะ ล้างทั้งเปลือก แล้วค่อยนำมาปอกเปลือกทีหลังเพื่อสงวนแล้วก็รักษาคุณค่าทางอาหารไว้ นะคะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็มาหั่นนะคะวันนี้อย่างนี้
เป็นลักษณะ
นะคะ แครอทเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันฝรั่งก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะจัดจานแล้วก็ เวลาเรารับประทานก็จะรับประทานได้ง่ายนะคะ การหั่นผักนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่เราจะทำ ว่าเราจะทำอาหารอะไรนะคะ ตามลักษณะนั้นๆนะคะสำหรับบรอกโคลีก็จะหั่นเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ
ของชนิด
แล้วเอาไปลวก การลวกอาหารนะคะ เป็นการใช้ความร้อน นะคะทำให้อาหารสุกแต่ไม่สุกทั้งหมด 100% นะคะ เพราะเราต้มน้ำแล้วก็เอาผักไปลวกประมาณ 2-5 นาที ขึ้นอยู่กับลักษณะของอาหารนั้นๆ แต่ถ้าอาหารที่เนื้อแข็งมากๆ เราจะไม่ลวก เราจะใช้วิธีการต้มเลย นะคะ การลวกนี้เป็นการรักษา นะคะ สารอาหาร ไว้ให้อยู่ครบถ้วนแล้วก็ที่สำคัญการลวกเนี่ยนะคะ จะทำให้อาหารที่เราลวกนั้นนะคะ ยังคงสภาพคล้ายๆกับ ผักสุกเหมือนเดิมนะคะ แต่จะมีความสุกอยู่ประมาณ 50% ถึง 70% ไม่สุกทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารที่เราลวกทุกอย่างเนี่ย ต้องสามารถรับประทานดิบได้ ด้วย นะคะ ถึงจะเอาไปลวกนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะเอาอาหารนะคะ เอาผักพวกนี้ไปลวก นะคะ เชิญค่ะ ลวกผักนะคะนักเรียนวันนี้เราลวกผัก3อย่าง ผักทั้ง3ชนิดนี้นะคะ เราดูว่าผักไหนมีลักษณะนิ่มนะคะ ผักไหนมีลักษณะเนื้อแข็ง เพราะฉะนั้นผักที่นิ่มเราจะลวกประมาณ 2-3 นาทีสำหรับผักเนื้อแข็งเราจะลวกประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ผักพวกนี้เนี่ยนะคะที่3อย่างเนี่ยคือบรอกโคลีนะคะ มันฝรั่งแล้วก็แครอทเนี่ย นักเรียนคิดว่าผักไหนเนื้อแข็งมากที่สุดคะ อ่ะครูบอกให้ก็ได้ แครอทเนื้อแข็งมากที่สุดนะคะรองลงมาคือมันฝรั่งนะคะ ที่นิ่มที่สุดก็คือบรอกโคลี แต่ถ้าเราลงไปลวกแล้วเนี่ย อันไหนที่จะทำให้น้ำเปลี่ยนสีก็คือแครอทเพราะฉะนั้นเราจะเอาแครอทไว้ลวกท้ายสุดนะคะ ครั้งแรกเราลวกมันฝรั่งก่อนนะคะ เทคนิคในการลวกนะคะ พอเราต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ พอเราต้มน้ำเดือดในการลวกเนี่ยเทคนิคในการลวกเพื่อที่จะคงสภาพความสดใหม่ของผัก แล้วก็สีผักให้สดใหม่นะคะ เราใส่เกลือนิดหนึ่งในน้ำนะคะ เราเกลือใส่นิดนึงสักหนึ่งหยิบมือนะคะ ใส่เกลือในน้ำนิดนึงผักเราก็จะ สดแล้วก็ใหม่ นะคะ เมื่อลวกเสร็จนะคะ อันดับแรกครูลวกมันฝรั่งก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลย นะคะ นี่ ให้เดือดนะคะ ให้น้ำเดือดประมาณ 2-3 นาที นะคะ ถ้าเราลวกผักหลายๆอย่างนะคะ นักเรียนต้องสังเกตดูว่าถ้าลวกผักชนิดไหนที่ เอาไปไหน เอาไปใช้ได้เลยใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ เอาไปแช่ในน้ำธรรมดาก่อน นะคะ แช่ในน้ำธรรมดาก่อนแป๊บหนึ่ง นะคะ จนกว่าจะเอาไปทานแล้วเอาขึ้นไม่ใช่นะคะ นักเรียน เราตักขึ้นเลย นะคะ ตักผักขึ้น วางไว้นะคะ เสร็จแล้วอันนี้น้ำเดือดอีกแล้วนะคะ ลดไฟนิดนึง ไฟแรงเกินไป ต่อไปเราลวกบรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีนี้ เป็นผักที่นิ่มที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราลวกประมาณ2นาที ประมาณ2นาที เห็นไหม พอเราใส่เกลือลงในน้ำเนี่ยผักมันพอโดนความร้อนเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้นนิดนึง เข้มขึ้นกว่าธรรมดานะคะ ปล่อยมันเดือดแป๊บนึง พอแล้วนะคะนักเรียน ทีนี้เราตักขึ้น เห็นไหม นักเรียนสังเกตสีไหมคะ สีมันจะเข้มแล้วก็สดขึ้นนะคะ เราก็ไปน็อกน้ำ แช่ในน้ำธรรมดานิดนึง แป๊บนึงเหมือนเดิม นะคะ อันนี้จะเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะคะ เป็นสี เห็นไหมคะ สีสวยมาก โอ้โห น่าทานมากเลย นี่ ได้สองอย่างแล้ว ทีนี้เรารอแครอทนะคะนักเรียน รอให้มันเดือดอันนี้สามารถแก้ปัญหาคนที่ไม่รับประทาน ไม่ชอบรับประทานผักได้นะคะ พอเราลวกเสร็จแล้วเนี่ย ผักพวกนี้กลิ่นก็เรียกว่ากลิ่นอะไร กลิ่นหืน กลิ่นเหม็นหืนของผักเนี่ย มันจะลดลงเวลาทานเราก็จะทานง่าย เพื่อที่จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่ะ ได้ยัง ได้ยัง 3-5 นาทีได้ยัง อ่ะ ดูนิดนึง เพราะนี้เป็นผักเนื้อแข็งนะคะ แต่บางคนนะคะ จริงๆแครอทบางคนก็อร่อยมากนะคะ สามารถทานดิบได้ด้วย นะคะ โอเค แครอทของเราน่าจะได้แล้วนะคะ ปิดไฟแล้วก็ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นแล้วก็แช่น้ำเหมือนเดิม เห็นไหมคะ น้ำเปลี่ยนสีเลยกลายเป็นสีส้ม แครอทนี่มีปริมาณวิตามิน A แล้วก็แคโรทีนมากเลยนะคะนักเรียน อ่ะ เสร็จแล้วเราลวกผักเสร็จแล้วนะคะ แช่น้ำนิดนึงแล้วก็เราก็เอาขึ้นเลย เห็นไหมคะนักเรียนสีสันสวยงามมาก หิวยัง หิวยัง เสร็จแล้วค่ะ ผักลวกของเรา นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมคะนักเรียน ผักที่เราลวกเสร็จแล้ว อันนี้นะคะ สวยงามมากเลย นักเรียนสังเกตดูสีสิคะ นี่ บรอกโคลีสด นี่ บรอกโคลีลวก สีมันยังสวย แล้วก็สีเข้มกว่าเดิม เพราะอะไร เพราะอะไรคะ นักเรียนจำได้ไหม ตอนที่เราลวกเราใส่เกลือลงไปนิดนึง นะคะ มันจะทำให้สีสด แล้วก็คงสภาพสี มันสดกว่าเดิมอีกนะคะ น่าทานมากนะคะ แครอทเห็นไหมคะ สีเข้มขึ้น นะคะ แล้วก็มันฝรั่ง น่าทานมากนะคะ ผักลวกพวกนี้นะคะ เราสามารถนำไปทานกับอาหารชนิดต่างๆได้ บางคนก็ไปทานกับน้ำพริกกะปิ หรือว่าน้ำพริกต่างๆนะคะ อร่อย แต่วันนี้เราจะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะนำมารับประทานกับไก่อบซอสของเรานะคะ นักเรียน เสร็จเรียบร้อยค่ะ อาหารประเภทลวก